ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น การอาบน้ำในศาสนา ก็สมัยนั้นแล สุนทรีกะภารทวาชพราหมณ์นั่งอยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านสมณโคดมจะเสด็จไปยังแม่น้ำพาหุกาเพื่อจะทรงสนานหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ จะมีประโยชน์อะไรด้วยแม่น้ำพาหุกาเล่า แม่น้ำพาหุกาจักทำประโยชน์อะไรได้ ท่านพระโคดม แม่น้ำพาหุกาชนเป็นอันมาก สมมุติว่าให้ความบริสุทธิ์ได้ ท่านพระโคดม แม่น้ำพาหุกาชนเป็นอันมาก สมมุติว่าเป็นบุญ อนึ่ง ชนเป็นอันมากพากันไปลอยบาปกรรมที่ตนทำแล้วในแม่น้ำพาหุกา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกะสุนทรีกะภารทวาชพราหมณ์ด้วยพระคาถาทั้งหลายว่า คนพาลมีกรรมดำแล่นไปยังแม่น้ำพาหุกา ท่าน้ำอธิกกะ ท่าน้ำคยา แม่น้ำสุนทรีกา แม่น้ำสรัสดี ท่าน้ำปยาคะ และแม่น้ำพาหุบดีแม้เป็นนิจก็บริสุทธิ์ไม่ได้ แม่น้ำสุนทรีกา ท่าน้ำปยาคะ หรือแม่น้ำพาหุกาจักทำอะไรได้ จะชำระนรชนผู้มีเวร ผู้ทำกรรมอันหยาบช้า ผู้มีกรรมอันเป็นบาปนั้นให้บริสุทธิ์ไม่ได้เลย ผักคุณเลิศย่อมถึงพร้อมแก่บุคคลผู้หมดจดแล้วทุกเมื่อ อุโบสถก็ย่อมถึงพร้อมแก่บุคคลผู้หมดจดแล้วทุกเมื่อ วัตรของบุคคลผู้หมดจดแล้ว มีการงานอันสะอาด ย่อมถึงพร้อมทุกเมื่อ ดูก่อนพราหมณ์ ท่านจงอาบในคำสอนของเราเถิด จงทำความเกษมในสัตว์ทั้งปวงเถิด ถ้าท่านไม่กล่าวคำเท็จ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ถือเอาวัตถุสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ เป็นผู้มีความเชื่อ ไม่ตระหนี่ไซร้ ท่านไปยังท่าน้ำคยาแล้วจักทำอะไรได้ แม้การดื่มน้ำในท่าน้ำคยาก็จักทำอะไรแก่ท่านได้ ครั้นพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด โดยคิดว่า ผู้มีจักษุจักได้เห็นรูปดังนี้ ฉันใด พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดม พระธรรม และภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ข้าพระองค์นี้ ข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระโคดมผู้เจริญเถิด สุนทรีกะภารทวาชพราหมณ์ได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ก็ท่านพระภารทวาชะ ครั้นอุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกออกจากหมู่ ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ไม่ช้านานเท่าไหร่ ก็ทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลาย ผู้มีความต้องการออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ก็ท่านพระภารทวาชพราหมณ์ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ฉะนี้แล จบพระสูตร อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ